สวัสดีครับพี่น้องครับ แฮตทริกแล้วครับโดนเป็นมือที่3แล้ว สาวน้อยตกน้ำ งานพาฝนอีกแล้วครับ บ่เฮ็ดก็บ่แล้วพี่น้องเอ้ย
สมัครพี่หลานสมัคร แล้วสายดีแล้ว สามลูกปุ๊บตายตัวแล้วตาดีต่างหากตื่นแต่ตีหาย่างก้มหรือไปย่างย่างขำผมแล้ว
เป็นห่วงแต่รถตาอ้วนครับตอนนี้ เพราะว่ารถตาอ้วนนี่ถ้ามื้อใดเปียกฝนปั๊บ น้ำหนักที่เบียดๆอยู่14ตัน9 15ตันพอดีนะครับ หลุดเทื่อละ10-20โลได้ไหม อย่างมื้อนี้กำหนดเติมน้ำมันนะแม่ ตอนนี้ก็เหลือแต่ตกลิ้นนะครับ หลังจากที่ตก แห้งๆมาตอนตี 3ทั้งฟ้าทั้งฝน
ขาลำพุงเขาเนี่ย ขาตั้มนั่นเขาเนี่ย ตัวกันไว้เอา
ยุงกะไหล กัดคันกะคันมาทีนี้ ถ้าไปเล่นหม่องในกรุงเทพที่มันมีติดเวลานี่ คือมื้อนี้เราออกบ่ทันแล้วครับเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ตี 5 ตี 5:40
ใจให้ครับใจให้แม่เด้ ใจกัน จับหัวใจ เลี้ยงไปแล้วทับตีนตัวเจ้าของรถ หัวล้อแบบ
เช้านี้อากาศดีเช้านี้อากาศดีอากาศสดใสโอ้ยดีสิทำงานอ่ะ
เนี่ย
อากาศสดใส
มักอากาศเย็นแบบนี้เดี๋ยวเย็นแบบเปียกๆจื้นๆแบบนี้ดิ
มา
โอ้รอลูกน้องดีแล้วมื้อนี้
โอ้ยเดียไอ้บ่รำคาญสิ ไอ้นี่แหม เว้ย โอ้
นี่แหละแบบเดียวกันแบบเดียวกันที่เขารำคาญมึงนี่แหละบอสแบบเดียวกัน
จากผมเนี่ย
ตั้งแต่น้ำท่อมกินกว่านี้นะ
เอ้ย เดี๋ยวมันเจอน้ำต้มเข้าไปนี่จังก็นี่ยิงไปดิ ผมหัวหน้าเพื่อนผมเจ้าว่าพ่อ
มันเอิ้นป๊าป๊า เอิ้นน้อย อันนี้ยังไม่ยิ้มมันมีเลดไหนอันนี้เลดไหนอันไหนอีก
บอกกูจะบอกไอ้กันใช่เราเฮ็ดเสียไหม เสีย เลี้ยงดำบ่เขาได้ เฮ็ดดำล้วนเฮ็ดดำล้วนมาลด
บ่เห็นจบแบบเท่ๆเด้อ
เออ เปียกเบิดพี่น้องไง เปลี่ยนชุดไปซื้ออะไรขับรถไปเลยนะมา ที่อาบน้ำเสียเวลามั้ง เอามันได้หมดเนี่ย ไปซื้อน้ำ เอามา
โอ้น้อง เจ้าก็ร้องสิ่งกันมาพอ
เออ ตาดีนะมันนี่ไป มานี่มันได้2 บาทนะครับ รอเก็บเวทีแล้วอย่างน้อยฝนจังตกก็บ่ได้ เก็บไฟใกล้แล้วครับ อุตส่าห์เน้นของสำคัญสำคัญก่อนก็บ่ทันคือเก่า บีมลงมาฮอดพื้นแล้ว เพิ่นเริ่มเฮ็ดงานแล้วครับ ตะเว็นก็สิขึ้นแล้ว ภาวนามื้อนี้สระบุรีก็อย่าตกอีกเด้อ ไว้จักมื้อก่อนเนี่ย ย้านมันมีคนไข้คนป่วยมันแค่ส่ำนี้ก็ ขาด 4 คน 5 คนนี่ก็ง่อมแล้วครับ หมู่ที่เหลือนี่เขาก็ง่อมแล้ว คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับเดี๋ยวได้เดินทางแล้วบัดนี้ครับผม เดี๋ยวพ้อกัน ลานข้างไทยวัสดุสระบุรีครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ